สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ จากเพจประกันภัยรถยนต์ by อีฟค่ะ วันนี้อีฟก็จะมาชวนให้เพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้วิธีเทคนิคนะคะ การซื้อประกันภัยรถยนต์อย่างไรให้ได้เบี้ยราคาถูกค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ การที่เราจะซื้อประกันภัยรถยนต์ให้ได้ในราคาถูกเนี่ย เราก็จะมีอยู่ 2 หลักง่ายๆนะคะ หลักที่ 1 ก็คือในปีนั้นนะคุณจะต้องเป็นลูกค้าชั้นดี นั่นหมายความว่าปีที่ผ่านมานะคะ หรือว่าในปีนี้เราพยายามที่จะขับรถให้ดี ห้ามเคลมนะคะ ห้ามเอารถเข้าซ่อม เมื่อเราไม่ได้เอารถเข้าซ่อม เราก็เป็นนะคะลูกค้าประวัติดี และปีต่อมาเราก็จะได้ลดค่าเบี้ยประกันนะคะ 10% ขอบอกว่าเขาจะลดให้ปีละ 10% นะคะ ทบไปเรื่อยๆจนถึง 50% นะคะ แล้วเมื่อครบ 50% แล้วนะคะ ก็คุณก็จะได้ส่งเบี้ยในราคา 50% นะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าจะต้องเป็นลูกค้าชั้นดีเสมอนะคะ คือไม่เอารถเข้าเคลมเลย ส่วนข้อต่อมาค่ะ คุณจะต้องซื้อค่าเสียหายส่วนแรกหรือที่เราเรียกว่าค่า deduct นั่นเอง มันเป็นการจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนที่เราจะเอารถเข้าซ่อมค่ะ ซึ่งข้อนี้มันจะลดค่าเบี้ยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนมากที่เขาจะทำค่าเสียหายส่วนแรกกัน เขาจะซื้อที่ราคา 1,000 ถึง 5,000 บาทนะคะ เพราะว่าในเรทนี้จะสามารถใช้ไปลดเบี้ยได้ 100% เลย นั่นหมายความว่าถ้าปีนี้เบี้ยประกันรถยนต์ของคุณอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ถ้าคุณทำค่า deduct หรือค่าเสียหายส่วนแรกไว้ 5,000 คุณก็จะได้จ่ายค่าเบี้ยเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเซฟไปได้เยอะเลย ถ้าเกิดว่าเราซื้อค่าเสียหายส่วนแรกตรงนี้ไปนะคะ แต่ข้อเสียมันก็มีนะคะ ตรงที่ว่าเวลาเราจะเอารถเข้าซ่อมหรือเราเอารถเข้าเคลมเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายเงินค่า deduct จำนวนที่เราทำไว้ก่อน ก่อนที่จะได้เอารถเข้าซ่อมเสมอ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปีนี้คุณจะต้องเอารถเข้าซ่อมนะ คุณทำค่า deduct ไว้ 5,000 บาท คุณต้องจ่าย 5,000 บาทเนี้ยให้กับบริษัทไปก่อนถึงจะเอารถเข้าซ่อมได้นะคะ และขอแนะนำอีกหนึ่งอย่างว่านะคะ ควรจะเป็นคนที่ขับรถที่มีความเชี่ยวชาญในการขับพอสมควรแล้ว ซึ่งมั่นใจว่าในปีที่ผ่านๆมาหรือปีนี้เราไม่ได้ขับรถเฉี่ยวชนอะไรเลยนะคะ และถ้าเกิดอุบัติเหตุต้องมั่นใจว่าเราไม่ใช่ฝ่ายผิดอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวิธีการซื้อค่า deduct เนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยซื้อเบี้ยประกันภัยรถยนต์ได้ในราคาถูกลง แล้วก็คนที่ขับรถที่มี มีความระมัดระวังน้อยนะคะ ขอแนะนำว่าไม่ควรจะทำค่า deduct ตัวนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเราซ่อมรถบ่อยบ่อยๆเนี่ย การจ่ายค่า deduct บ่อยๆ บางครั้งเนี่ยสูงกว่าการซื้อเบี้ยประกันภัยอีก ดังนั้นคนที่จะซื้อค่า deduct ได้ควรจะเป็นคนที่ขับรถด้วยความเชี่ยวชาญ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุน้อยนะคะ และข้อที่ 3 ข้อนี้แถมให้นะคะ ข้อที่ 3 ถ้าคุณอยากซื้อเบี้ยประกันรถยนต์ได้ในราคาถูกนะคะ หรือซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ แล้วคุณจะได้ซื้อเบี้ยประกันภัยรถยนต์ได้ในราคาสมาชิก จะบอกว่าถูกกว่าท้องตลาดมากๆเลยนะคะ แค่สมัครสมาชิก 250 บาทนะคะ คุณยังได้รับนะคะประกันอุบัติเหตุในวงเงิน 200,000 บาท และที่สำคัญคุ้มครองคุณยาวถึง 1 ปีด้วยค่ะ และถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่นามสกุลเดียวกันนะคะ คุณก็สามารถซื้อประกัน รถยนต์ ให้ญาติพี่น้องคุณได้ในราคาสมาชิกเหมือนกันนะคะ จากปกติที่เราจะต้องซื้อประกันรถยนต์กับตัวแทนหรือนายหน้าแล้วเขาเนี่ยได้รับค่าคอมมิชชั่น เราก็เปลี่ยนสิคะ เปลี่ยนมาสมัครเป็นสมาชิกที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ แล้วซื้อประกันรถยนต์ ในราคาสมาชิกนะคะ เปลี่ยนจากที่นายหน้าจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เอาค่าคอมมิชชั่นส่วนนั้นมาเป็นส่วนลดในการซื้อประกันภัยของพวกเรากันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ